ยังอยู่ในช่วงเวลาสำหรับน้ำในพื้นที่ตอนบนที่ต้องบริหารจัดการนะคะ น่าเห็นใจจังหวัดที่เป็นพื้นที่รวมน้ำอย่างจังหวัดนครสวรรค์ ความเสียหายกับเกษตรกรในพื้นที่ถูกซ้ำเติมเป็นบริเวณกว้างค่ะ บางคนต้องผ่านมาทั้งปัญหาภัยแล้งซ้ำซาก แล้วก็มาเจอน้ำท่วมอีก โอกาสในการมีรายได้แทบจะเป็นศูนย์ค่ะ นี่เป็นนาข้าวนะคะ ที่มองไม่เห็นข้าวเลยนับ ห้าสิบ ไร่ของชาวบนตำบลบางเคียน อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ พวกเขาถูกน้ำท่วม คิดคิดดูแล้วความเสียหายไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท ก่อนหน้านี้ประสบปัญหาภัยแล้งต้องสูบน้ำหล่อเลี้ยงนาข้าว ก็ประคับประคองมาจนข้าวออกรวงได้ แต่พอปลายเดือนกันยายน เกิดน้ำล้นตลิ่งเข้ามาท่วมนาข้าวค่ะ ถึงแม้จะเอารถแบ็คโฮเข้ามาทำคันกั้นน้ำล้อมรอบพื้นที่แต่ก็ป้องกันอะไรไม่ได้ค่ะ
ข้าวได้ตกสามเดือนแล้วครับ คือมันเป็นข้าวหนักนะพวกข้าวหอมพวกอะไรนะข้าวกำลังเหลืองมาอย่างเงี้ยมันจมไปทำอะไรก็ไม่ทันรถมาก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น เอาดินมาโถมล้อมมันก็เข้า ท่วมจมไปฐานตาเห็นแหละปิดทางนี้เข้าของโน้น
เสียหายทั้งหมดเลย
หมดลูกมันจะไปได้อะไร
คือชาวนาเนี่ยเขาทำนากันปีหนึ่งก็ไม่กี่หนนะคะ แต่รายได้ที่เข้ามาเนี่ยดูแลตัวเองไปตลอดทั้งปี ที่นครสวรรค์ต้องประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยครอบคลุม สิบห้า อำเภอนะคะ รวมๆแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตำบล มีเกษตรกรได้รับผลกระทบมากถึง ห้าหมื่นแปดพัน คนค่ะ พื้นที่คาดว่าจะเสียหายกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ไร่ เป็นนาข้าว หกแสน ไร่พืชไร่ พืชผัก หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้นอีก สองพัน ไร่นะคะ ไม่ต่างกับที่พิษณุโลกค่ะ ตอนนี้ก็ต้องเร่งสำรวจความเสียหายจ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกร นายพจน์จรูญชัยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ สำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยว่า ปีนี้พิษณุโลกเจอกับอุทกภัยที่ส่งผลกระทบกับพื้นที่ทางการเกษตรถึง สาม ช่วง กรกฎาคมอนุมัติเงินเยียวยาไปแล้ว หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทให้กับเกษตรกร สามร้อยสี่ คน ตอนนั้นเนี่ยเสียหายไป หนึ่งพันห้าร้อย ไร่นะคะ รอบสองมามีอุทกภัยที่อำเภอวัดโบสถ์ นครไทย ชาติตระการ คาดว่าจะนำเข้าสู่ที่ประชุมได้ประมาณต้นเดือนหน้าค่ะ รอบที่สามอุทกภัยจากพายุเตี้ยนหมู่ ตอนนี้ยังสำรวจไม่จบนะคะ พิษณุโลกประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติฉุกเฉินไปแล้วค่ะ ซึ่งทางคณะกรรมการก็ต้องเร่งไปสำรวจความเสียหายจ่ายเงินช่วยเหลือให้เสร็จภายใน เก้าสิบ วัน นับนับดูแล้วก็จะต้องไม่เกินปลายเดือนธันวาคมนี้ค่ะ